ก็สวัสดี เอฟ ซี เวียงจันทน์นะครับ เป็นสถานีรถไฟต้นทางนะครับ ที่เราจะเดินทางไป สิ้นสุดปลายทางที่คุนหมิงประเทศจีนนะฮะ โดยทริปนี้นะครับผมจะมา survey รถไฟเส้นนี้ มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอาทิเช่นวังเวียงนะฮะที่ผมจะไปทริปนี้ ก็ถือว่ากว้างใหญ่ นะครับ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ถือว่า กว้างใหญ่มากนะ น่ามาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศนะครับ นะฮะนี่คือกว้างใหญ่มากเลยนะครับ กว้างใหญ่มาก ก็เดินทางโดยรถเมล์จากเวียงจันทน์มาที่นี่ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมง กว้างใหญ่มาก แล้วก็ผมจะลองมา walk in ดูนะครับ การ walk in เราก็ไม่รู้ว่าจะมีตั๋วไหมนะครับ ตั๋วจะเต็มหรือเปล่านะครับ แต่ก็ ทริปนี้ก็ no plan นะครับ ก็เลย มาลอง walk in survey เป็นทริปที่ อะไรตื่นเต้นน่าสนใจไหมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจนะครับมาเที่ยวลาวก็จะมีทั้งโปรแกรมทัวร์หรือหรือ นะครับจะมาเที่ยว วี ไอ พี ก็ได้นะ มาเที่ยว วี ไอ พี กลุ่ม นักธุรกิจก็พากันมาได้นะครับ สนใจก็ติดต่อ inbox มานะครับ ที่ แอดมินนะครับ โอเค ต่อไปผมจะ ดูนะครับ ไม่รู้จะมีตั๋วป่ะนะ จองตั๋วดู ไม่รู้จะมีตั๋วหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไร นะครับ มีไม่มีก็ลองดูนะ เพราะว่ามันไม่มีให้จองออนไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ